ร.ธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี วันนี้แหละ นะบอกว่าท่านนายกนี่ท่านพลเอกประยุทธ์ได้มอบหมาย ให้ตนลงพื้นที่ตรวจราชการที่จังหวัดชลบุรี เพื่อติดตามความคืบหน้าเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC นะการพัฒนาเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวชุมชน โดยตอน 10 โมงก็ได้เยี่ยมชมการดำเนินงานชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืนของชุมชนเก่า ชายทะเลบางเสร่อำเภอสัตหีบชลบุรี ในการนี้ประธานกลุ่มท่องเที่ยววิถีชุมชนได้ต้อนรับและพาเยี่ยม ศูนย์การเรียนรู้ เพาะพันธุ์ปูไข่นอกกระดองสะพานเทียบเรือ ชิมผลิตภัณฑ์ชุมชน กาแฟพริก และเพ้นผ้าบาติก คุณธนกรก็บอกว่าขอชื่นชมความร่วมมือของชุมชนเก่าชายทะเลบางเสร่เคยไปไหม
ครับเคย
คุณสมัยก่อนโน้นละคุณบางเสร่นี่คุณ
ครับ
ผู้นำแรงงานอะใคร
คุณพี่ <laughs> ดูสิ
โอ้ยผมไปกินปู
รักกันแท้ๆสัตหีบนะ
กินปลากับพี่เขาบ่อย ที่บางเสร่เนี่ย
ครับ
คุณธนกรบอกว่าขอชื่นชมความร่วมมือของชุมชนเก่าชายทะเลบางเสร่ที่ยังคงสืบสาน วัฒนธรรมท้องถิ่นสร้างรายได้ให้กับชุมชนเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส วิถีชีวิตถิ่นประมง นะ ซึ่งตนก็ได้พร้อม ซึ่งตนก็พร้อมเป็นผู้ประสานงาน หากชาวบ้านขาดเหลืออะไรไปเนี่ยก็ได้ประสานไว้แล้ว
ครับ
เพื่อรัฐบาลจะได้พัฒนาช่วยกันตอบโจทย์ความ ต้องการให้ถูกต้อง
อือฮึ
ตอนบ่ายโมงนี่ก็ไปที่โน่น วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ โดยมีดร.อรทัยโยธินรุ่งเรืองสุดสงวนผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ
ครับ
พร้อมนักศึกษาให้การต้อนรับ นี่แหละครับ
อือฮึ
ก็ได้รับฟังปัญหาโน่นนี่นั่นต่างๆนานานะก็หลายอย่างหลายประการ คุณดร.ณัฐกรก็บอกว่ารัฐบาลมุ่งหวังให้ EEC นี่ คือพื้นที่ที่จะนำอุตสาหกรรมไทยสู่อนาคตวันนี้เห็นได้ชัดเจนว่านโยบายที่ท่านนายกได้เริ่มไว้เนี่ยนะ นักศึกษาและสถาบันการศึกษาในพื้นที่ มีความพร้อมตอบโจทย์ อาทิช่างอากาศยาน โลจิสติกการท่องเที่ยวและภาคอุตสาหกรรมขานรับซึ่งจะทำให้ EEC มีความพร้อมยิ่งยิ่งขึ้น ซึ่งรัฐบาลคาดว่าในปี 2570 จะมีการลงทุน เท่าไหร่คุณภาคภูมิเดาสิ
ครับ
2.2 ล้านล้าน
อือฮึ
ปีนี้ปี
ครับ
66 อีก 4 ปี
อือฮึ
จะมีการลงทุนถึง 2.2 ล้านล้านบาท
ครับ
ซึ่งจะทำให้ไทยก้าวพ้น กับดักความยากจน
อือฮึ